ทูปั่นงานให้เป็นภาพวันนี้เราจะมาแบกกระเป๋าเจ้าเนี่ย ขึ้นไปบนยอดภูตรงนู้นกัน นี่นะครับ คือเส้นทางของเรา อันนี้เป็นภูเขาหินทรายนะ แล้วก็คาดว่าจะได้รับการบีบอัด กลายเป็นหินควอตไซต์นี่ไง ร่องรอยการบีบอัด ชัดเจนมาก เขาก็มีราวให้จับด้วยนะ อันนี้ชัดเลย ยิ่งเราเดินขึ้นมาสูงขึ้นการบีบอัดมันจะเริ่มลดลงครับ ตอนแรกที่เราเห็นอยู่ตีนเขาใช่ปะการบีบอัดเนี่ยมันจะค่อนข้างมาก มาแล้วครับ ซัมแฮกอยู่ตรงนี้นั่นเอง อันนี้น่าจะเป็นกับดักช้างแหละ อันนี้คือ เจดีย์หินทราย อันนี้มันคืออะไรอะ บาร์เอาไว้ทำกายภาพบำบัดอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่ตรงซัมบอนนี่แหละ หลังแปรอยู่ตรงเนี้ย อีกนิดนึง สังเกตดูเนื้อหิน ก็จะมีความละเอียดมากขึ้น จะมีความเป็นหินดินดานนั่นเอง ยิ่งขึ้นสูงนะ เรามาถึงแล้ว ซัมกกซาง ซัมกกโดน ซัมแคร่แล้วจ้ะ 1,300 เมตร หลังแปร จะไปทางบันไดนี้ หรือบันไดโน้น ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ